สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูปูนะคะ ก็จะมาวาดรูปอะไรกันเอ่ยวันนี้นะคะครูปูก็เลือกรูปนี้มานะคะ ก็จะมาวาดให้รับชมกันนะคะ เป็นแรงบันดาลใจนะคะในการวาดรูป วันนี้เราใช้ดินสอกด สี่ บี นะคะ เราจะมาเริ่มวาดกันเลยนะคะ แบบไม่ตีสเกลไม่มีโครงร่างนะคะ สไตล์ที่ครูปูนำมาแบ่งปันนะคะ เพื่อให้ทุกคนกล้าหาญที่จะลากเส้นนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มวาดกันเลยนะคะ จากดวงตากันก่อนนะคะ วาดความโค้งของรูปตานะคะ จับรูปทรงดวงตาให้ได้นะคะ จับรูปทรงดวงตาให้ได้ จากนั้นก็เริ่มวาดลูกตาดำนะคะ ลูกตาดำด้านในนะคะ ใครเพิ่งเข้ามาใหม่ก็ลองย้อนกลับไปดูนะคะ หลายคลิปนะคะครูปูได้สอนไว้นะคะ แบบใบหน้าต่างๆนะคะ ในการที่เราจะฝึกวาดนะคะ ลองฝึกวาดดูนะคะ แบบไม่มีโครงร่างนะคะ การที่เราลากเส้นแบบไม่มีโครงร่างก็ทำให้เราสามารถวาดรูปได้คล่องแคล่วรวดเร็วนะคะ อันนี้ครูปูก็อยากมาแบ่งปันนะคะ การวาดรูปนะคะ นี้ก็ใช้ดินสอกด สี่ บี นะคะ วันนี้แท่งเดียวเอาอยู่ไหมคะ เออ สไตล์ signature นะคะ ดินสอกด สี่ บี นะคะ แท่งเดียวเอาอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเกลี่ยกันด้วย paper stump นะคะ ด้ามเล็กนิดเดียวนะคะ จะได้เข้ากับเนื้อที่นะคะที่เราจะเกลี่ยแสงเงานะคะ ตรงนี้นะคะเราก็เน้นช่วงขนตาขึ้นมานะคะ อีกชั้นหนึ่งนะคะ เป็นดวงตาที่เหลือบมองนะคะ เหลือบมองนะคะ จากนั้นเรามาใส่ช่วงช่วงชั้นตากันนะคะ ชั้นตา ห่างหายไปหลายคลิปนะคะ ไม่ได้วาดใบหน้าคนนะคะ เราก็ฝึกวาดใบหน้าคนนะคะ แบบต่างๆนะคะ ลองหาจากนิตยสารหรืออินเทอร์เน็ตดูนะคะ ฝึก เราก็จะได้เข้าใจนะคะ ลักษณะใบหน้านะคะ แบบต่างๆนะคะ นี้เหลือบตานะคะ เหลือบตามองนะคะ ตรงนี้นะคะ ลงช่วงหางตานะคะ เน้นขึ้นมานะคะ ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ ช่วงชั้นตานะคะ ช่วงชั้นตา ตรงนี้ก็เน้นช่วงหางตาขึ้นมานะคะ ให้เข้มขึ้นมานะคะ แสงเงาขาวเทาดำนะคะ เราก็ใส่ให้ถูกนะคะ กับรูปต้นแบบที่เรานำมานะคะ ครูก็จะมาวาด อ่า เราได้ดวงตาแล้วนะคะ จากนั้นเราก็มาวาดโครงคิ้วนะคะ กะระยะห่างไปด้วยเลยนะคะ จากชั้นตานะคะ เน้นช่วงชั้นตาให้เข้มขึ้นมานะคะ จะได้ดูลึกนะคะ ดูตาลึกนะคะ นี่ก็ลงแสงเงานะคะ แสงเงา จากนั้นกะระยะนะคะ ขึ้นไปเป็นโครงคิ้วนะคะ ร่างโครงคิ้วไว้นะคะ ร่างโครงคิ้วนะคะ เบาๆนะคะ น้ำหนักเทานะคะ โครงคิ้ว เอ่อ คิ้วจะไม่เข้มมากนะคะ อย่าลืมใส่ขนตาด้วยนะคะ ขนตา นี่นะคะ เราก็เน้นช่วงขอบตานะคะ ใช้ ยางลบดินน้ำมันนะคะ จุ่ม ช่วงลูกตาออกหน่อยนะคะ นี่นะคะ จะได้ไม่เข้มเกินไปนะคะ เป็นน้ำหนักเทาๆหน่อยนะคะ แต่รอบแววตานะคะ เราเน้นด้วย เข้มนะคะ แสงเงาเข้มนะคะ จากนั้นเราก็เน้นช่วงขอบตานะคะ เราก็แรงเงานะคะ เกลี่ยแสงเงาสันจมูกนำไปก่อนเลยนะคะ ส่วนช่วงนี้นะคะ ใส่เส้นขนคิ้วแบบตั้งขึ้นนะคะ นิดนึงนะคะ จากนั้นก็ค่อยๆแรงเงานะคะ ให้ขึ้นมานะคะ ลูกกระตานะคะ เราจะต้องดูทิศทางนะคะว่าเป็นลักษณะยังไงนะคะ ตรงนี้ก็ลงนะคะ ลงช่วงคิ้วนะคะ ใช้ paper stump เกลี่ยเบาๆไปก่อนก็ได้นะคะ เป็นโครงคิ้วแล้วก็เกลี่ยช่วงสันจมูกนะคะ ขึ้นมานะคะ แนวสันจมูกนะคะ จะทำให้เรากะช่วงหัวตานะคะ ด้านนี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ เข้า เอ่อ เราจะกะความกว้างนะคะ ได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ลากช่วงนี้นะคะ ลงช่วงหัวตานะคะ ขอบตาดำนะคะ อยู่ใกล้กับหัวตานะคะ เพราะว่าเหลือบมองด้านนี้นะคะ ก็ลงช่วงลูกตาดำนะคะ เว้นแววตาไว้นิดนึงนะคะ เว้นแววตาไว้นะคะ จากนั้นก็ระบายนะคะ เน้นช่วงรอบแววตาให้เข้มนะคะ เป็นน้ำหนักดำนะคะ สีดำนะคะ แสงเงานะคะ ตรงนี้นะคะก็ลงชั้นตานะคะ ลงชั้นตา ขอบตานะคะ ส่วนช่วงโครงคิ้วนะคะ โครงคิ้ว เกลี่ยแสงเงานะคะ เบาๆนะคะ ด้วย paper stump นะคะ เน้นช่วงชั้นตาให้เข้มนะคะ แล้วก็ค่อยเกลี่ยแสงเงานะคะ เราดูโครงคิ้วนะคะ ทิศทางคิ้วนะคะ จากนั้นก็เน้นนะคะ ให้เข้มเพื่อให้ดวงตาดูลึกนะคะ ตรงนี้ก็เน้นขอบตาดำนะคะ ให้เข้มนะคะ ช่วง ช่วงขอบตาดำนะคะ จากนั้นก็ลงช่วงรูปตานะคะ รูปตา สังเกตรูปตานะคะ ที่เลือกรูปนี้มาวาดให้ทุกคนนะคะ ได้รับชมกันนะคะ เพราะว่าเป็นภาพที่แบบว่าจมูกนะคะ แบบแหงนขึ้นเล็กน้อยนะคะ ดวงตานะคะ ก็เหลือบมองนะคะ ครูก็เลยอยากจะมาถ่าย อุ๊ย ขออภัย <laughs> กดดินสอหักทุกครั้งนะคะ นี้ก็ลงนะคะ ลงช่วงแสงเงานะคะ ให้ชัดเจนนะคะ ลงแสงเงานะคะ เราได้ดวงตาแล้วนะคะ ช่วงสันจมูกนะคะ ลงน้ำหนักนะคะ จากนั้นก็ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ย เกลี่ยแสงเงานะคะ ไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ รอยดินสอที่ติดปลายสีดำแล้วก็ใช้เกลี่ยซ้ำได้เรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะหักเป็นสองท่อน <laughs> คามือของเราเองเลยนะคะ ใช่ไหมคะ ก็ใช้ไปได้เรื่อยๆ ไม่ต้องเหลาออกนะคะ เพราะว่าเวลาเหลามันจะฝืดนะคะ มันจะใช้ไม่ดีเหมือนตอนตอนแรกนะคะ ดังนั้นเราก็ใช้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ สามารถเกลี่ยไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้นะคะครูก็จะเน้นนะคะ ตรงนี้นะคะเน้นขอบตานะคะ ขอบตาบนนะคะ แล้วก็แรงเงานะคะ จากนั้นก็มาวาดช่วงจมูกกันนะคะ จมูกจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ถ้าร่างโค้งไว้นะคะ โค้งไว้ลักษณะนี้ก่อนนะคะ จากนั้นก็ค่อยวาดช่วงปีกจมูกนะคะ แล้วก็มาใส่ช่วงรูจมูกนะคะ รู้สึกว่าเราต้องกะระยะด้วยนะคะ ช่วงนี้นะคะ อืม ช่วงรูจมูกนะคะ เราใส่ช่วงรูจมูกนะคะ ให้จมูกเชิดขึ้นนะคะ เนี่ย เราโค้งเส้นนี้ก่อนนะคะ แล้วก็มาใส่ช่วงรูจมูกก็จะได้ง่ายขึ้นนะคะ การร่าง การร่างภาพนะคะ แบบให้เราใช้ความคิดของเรานะคะ ที่จะพิชิต <laughs> พิชิตในการวาดออกมานะคะ ให้ได้ง่ายที่สุดนะคะ เห็นไหมคะ เราเว้นช่วงนี้นะคะ เกลี่ยปลายจมูก ก็จะดูเชิดขึ้นใช่ไหมคะ เว้นช่วงแสงเงาขาวไว้หน่อยนึงนะคะ นี่เป็นการหลักการแรงเงานะคะ ให้ดูจมูกเชิดขึ้นนะคะ ลงแสงเงานะคะ ช่วงปีกจมูกนะคะ ข้าง ข้างใต้นะคะ เดี๋ยวครูปูลบตรงนี้หน่อยนะคะ รู้สึกว่ารูจมูกกว้างเกินไปนะคะ เราสังเกตให้ละเอียดนะคะ อย่าให้รูจมูกกว้างเกินไปนะคะ เราก็ แต่งใหม่นะคะ นี่นะคะ เป็นลักษณะปีกจมูกนะคะ ปีกจมูกก็ขึ้นมาลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเราก็เกลี่ย เกลี่ยข้าง ข้าง ข้างใต้ปีกจมูกนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยๆไล่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีแสงเงานะคะ แสงเงา เลือกรูป มาวาดแบบหลากหลายนะคะ เราก็จะได้เรียนรู้นะคะ วิธีการวาดแบบใบหน้าแบบต่างๆนะคะ ขออภัยนะคะ มีเสียงรถแทรกเข้ามานะคะ นี้ก็ ลงช่วงคิ้วนะคะ วาดแบบไม่ตีสเกลนะคะ โดยการกะระยะห่างให้แม่นยำนะคะ ครูปูก็จะ พูดซ้ำย้ำบ่อยนะคะ หลักการนะคะในการ วาดสไตล์ ไม่มีโครงร่างนะคะ ที่ครูปูนำมาแบ่งปันนะคะ ให้ทุกคนได้ กล้าที่จะลากเส้นนะคะ เราก็จะลากเส้นได้คล่องแคล่วว่องไวนะคะ ถ้าเรา ฝึกนะคะบ่อยๆนะคะ เอาละค่ะ เราได้ใบหน้าดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาใส่นะคะ ช่วง ปากกันนะคะ เราก็ ล่องลึกช่วงใต้จมูกใช่ไหมคะ เราก็เน้นแสงเงาขึ้นมานะคะ จากนั้นก็วาด รอยหยักของริมฝีปากนะคะ รอยหยักของริมฝีปาก ลากลงมาเลยนะคะ ช่วงปากจะดูแบบ แบบ เชิดขึ้นหน่อยนะคะ เหมือนถ่าย ถ่ายจากข้างล่างข้างใต้นะคะ แบบ ถ่ายแบบ มองขึ้นไปข้างบนน่ะนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ ใบหน้านะคะ เดี๋ยวเราเพิ่มแสงเงาช่วง ลูกตา เอ่อ หางตาก่อนนะคะ ต่อไปก็เกลี่ยแสงเงานะคะ จากนั้นก็ใส่ช่วง แรงเงาช่วงปากนะคะ เว้นช่วง ขาวไว้นิดนึงนะคะ ตรงกลางปากนะคะ จากนั้นก็ใส่ ริมฝีปากล่างนะคะ ริมฝีปากล่าง ลักษณะนี้นะคะ เป็นใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ ตรงนี้ใส่ขนตาล่างหน่อยนะคะ พอเราดูรวมๆนะคะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มแสงเงาได้นะคะ ถ้าเราดูแล้วแบบแสงเงายังไม่ชัดเจนนะคะ เราก็สามารถที่จะเพิ่มเติมได้อีกนะคะ ให้สังเกตนะคะ ภาพโดยรวมนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ นี้เดี๋ยวครูปูลบตรง ตรงกลางปากนิดนึงนะคะ อืม เราก็จะได้ช่วงนี้นะคะ ใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ ตรงนี้ก็จะมีร่องของริมฝีปากนะคะ เน้นช่วงนี้นะคะ ให้เข้มขึ้นมานะคะ จากนั้นก็มาวาดรูปหน้ากันนะคะ บางทีนะคะ จะมีคำถามทุกครั้งใช่ไหมคะ ว่าจะวาดรูปหน้าก่อนหรือเปล่านะคะ ครูปูพอฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เราวาดเครื่องหน้าเสร็จนะคะ ตาจมูกปากเรียบร้อย เรามาใส่โครงหน้าจะง่ายกว่านะคะ เราจะกะได้ง่ายกว่านะคะ นี่นะคะ เป็นลักษณะที่แบบเราจะเกิดการเรียนรู้จากการที่เราได้ลงมือทำนะคะ เราไม่ได้เรียนรู้จากการที่เราเอ่อมองมันแบบเฉยๆนะคะ การลงมือทำทำให้เราเกิดการเรียนรู้แล้วก็ทำให้เรามีทักษะนะคะ ความชำนาญเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดังนั้นสิ่งที่จะทำให้เราสามารถวาดได้ดีที่สุดก็คือการที่เราจะต้องลงมือทำนะคะ ลงมือวาดนะคะ ดูดู paper <laughs> ถ้าหลุดออกมาก็เป็นประมาณนี้นะคะ อืม ใช้แบบมาอย่างหนักนะคะ ก็เลยกระดาษเลยหลุดลอกออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ ลงเน้นนะคะ นี่ก็คือหมายถึงว่าเราไม่ต้องเอากระดาษออกมานะคะ ก็คือกระดาษม้วนแข็งนั่นแหละนะคะ ที่เราเรียกนะคะ ครูก็จะเกลี่ยแสงเงานะคะ เกลี่ยแสงเงา เน้นขนตานะคะ จากนั้นก็มาใส่ช่วงผมนะคะ ช่วงผม เน้นช่วงมุมปากนะคะ มุมปาก ผมนะคะ แล้วก็กะนะคะ ช่วง ตรงนี้นะคะเราไม่ต้องลากเส้นนะคะ เราใช้ paper stump นะคะ เกลี่ยแสงเงาแบบนี้เลยนะคะ จะดูแบบซอฟต์นะคะ ซอฟต์กว่าที่เราลากเส้นนะ เห็นไหมคะ ส่วนที่ติดกับ สีดำ จากที่เราเกลี่ย ครั้งก่อนๆใช่ไหมคะ เราก็สามารถนำมาเกลี่ยซ้ำได้เลยนะคะ ไม่ต้อง เหลาออกนะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะได้แบบ เนี่ยลักษณะการ วาดภาพแบบ โดยใช้ paper stump นะคะ ในการเกลี่ยแสงเงานะคะ หูนะคะ ช่วงหู ติ่งหูนะคะ อยู่ประมาณนี้นะคะ ครูโบก็กะออยู่ตรงมุมปากพอดีนะคะ มุมปากนะคะ จากนั้นก็กะช่วงคอลงมานะคะ ช่วงคอ ช่วงผมนะคะ ผมเข้ามา ตรงนี้นะคะ จากนั้นก็ ใส่รายละเอียดช่วง ใบหูด้านในนะคะ เราก็สังเกตนะคะ เกลี่ยแสงเงานะคะ ให้ เข้มนะคะ จากนั้นก็ ค่อยๆใช้ paper stump นะคะ เกลี่ย แสงเงาด้านในนะคะ นี่ก็เป็นช่วง หูนะคะ ช่วงหู จากนั้นก็มา ระบายผมนะคะ เดี๋ยวเรา ใช้ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะใช้ยางลบ ปาดออกอีกนิดนึงก็ได้นะคะ ตัดยางลบปลายเฉียงหน่อยนะคะ นี่นะคะใช้ ปาดออกนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เกลี่ยแสงเงาใหม่นะคะ นี่นะคะก็จะ ปลายจมูกก็จะ ดูเชิดขึ้นนะคะ นี่นะคะลักษณะการ ใส่แสงเงานะคะ เน้นขึ้นมานะคะ เน้นขึ้นมานะคะ เกลี่ยแสงเงาให้เรียบเนียนด้วยนะคะ ที่เราลงไว้นะคะ แล้วก็ช่วงรูจมูกนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ จากนั้นเราก็มาใส่ช่วงผมกันนะคะ ทิศทางเส้นผม ดูนะคะ ไปด้านไหนนะคะ สังเกตนะคะ ตรงนี้เน้นช่วง แสงเงาให้ดู ลึกขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่นะคะ การวาดรูปแบบ ง่ายๆ ง่ายไหมคะ ในการวาดรูปอาจจะยากในการที่เรากะระยะยังไม่แม่นสำหรับมือใหม่นะคะ อยู่ที่การกะระยะด้วยสายตาของเรานะคะ เมื่อเรากะระยะได้แม่นยำเมื่อไหร่นะคะ เราก็จะสามารถวาดรูปได้ง่ายขึ้นนะคะ ออกมาได้ง่ายขึ้นนะคะ ครูปูก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้ทุกคนนะคะ ที่ชอบวาดรูปนะคะ ลองเข้ามารับชมรับฟังกัน แล้วก็นำไปฝึกวาดกันดูนะคะ เราก็จะได้มีผลงานนะคะ ในการที่เราได้สร้างสรรค์นะคะ ผลงานในสไตล์แบบของเราเองนะคะ อันนี้เราก็ลองค้นหานะคะ สไตล์ที่เราชอบนะคะ เราชอบแบบไหนนะคะ ลองฝึกฝนนะคะ บางคนก็ต้องเรียนรู้นะคะ พื้นฐานนะคะ ในการวาดนะคะ แต่ถ้าเราลองใช้การวาดแบบเส้นอิสระนะคะ เราก็สามารถที่จะวาดรูปได้เป็นไวขึ้นนะคะ ลองฝึกวาดแบบ freehand นะคะ เส้นลากเส้นอิสระนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะ ครูปูก็มาแนะนำวิธีนะคะ เพื่อจะได้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการที่ทุกคนจะได้ฝึกวาดกันนะคะ นี่นะคะ เราก็วาดจากรูปนี้นะคะ ฝึกวาดบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะจับจุดได้นะคะ จับจุดได้เมื่อไหร่เราก็จะวาดได้ง่ายขึ้นนะคะ นี้ตรงนี้นะคะ เราก็เน้นช่วง เห็นไหมคะ เราใช้ paper stump เกลี่ยใส่เงานะคะ ใต้คางนะคะ จากนั้นก็ลงช่วงเส้นผมนะคะ หรือว่าใช้ paper stump นะคะ เกลี่ย เพื่อจะได้ดูซอฟต์ๆนะคะ ซอฟต์ๆนะคะ ครูปูก็จะวาดตามแบบนะคะ ศีรษะไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เติมแต่งนะ <laughs> ไม่ได้เติมแต่งนะคะ ก็วาดตามแบบเลยนะคะ มาแบบประมาณนี้นะคะ เห็นศีรษะประมาณนี้นะคะ เลือกรูปมานะคะ เรามาเน้นเครื่องหน้ากันนะคะ ในการที่วาดแบบใบหน้าเชิดขึ้นนะคะ เน้นช่วงแสงเงาข้างใต้ด้วยนะคะ ลองฝึกกันดูนะคะทุกคน วันนี้ครูก็มาแบ่งปันนะคะ วิธีการวาดใบหน้านะคะ แบบ แหงนเล็กน้อยนะคะ แหงนเล็กน้อยนะคะ ช่วง ผมนะคะ ลงให้เข้มเลยนะคะ ผม นี่นะคะ ช่วงผม พยายามฝึกลากเส้นนะคะ ให้พริ้วนะคะ ลากเส้นนะคะ เกลี่ยแสงเงาให้เรียบเนียนนะคะ ตรงนี้ก็เน้นขึ้นมานะคะ โหนกแก้มนะคะ ช่วงนี้ก็เน้น ช่วงนี้ก็เป็นช่วงผมนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็มา วาดรูปแบบง่ายๆนะคะ ใบหน้าแหงนเล็กน้อยนะคะ ให้ทุกคนได้ลองฝึกกันนะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูป แบบ ไม่มีโครงร่างนะคะ แต่มีระเบียบแบบแผนนะคะ แบบแผน ในสไตล์ของตัวเราเองนะคะ ก็ทุกคนถ้าได้รับประโยชน์นะคะ ครูปุ๊กก็ ขอให้ทุกคนได้ ลองฝึกกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ก็มาแบ่งปันวิธีการวาด รูปนะคะ แบบแกนหน้าประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ